จะได้ลูกแถมอีกหนึ่งลูกครับ ที่แบตครับแบต ให้เพียวครับเพียวออกที่แบตออกโอ้โหออกบอลไม่ได้ออกบอลเสี่ยงมากครับลูกนี้ โอ้โหไม่ทันแล้วครับโดน2แต้มแน่นอนครับ หัวหินต้อง ดึงปีกคู่ออกมานะครับเพราะว่าเขา defense ค่อนข้างสูงครับจับสูงครับ ถ้าหุบเข้าไปข้างในท่าทางจะโดนตัดบอลอย่างง่ายครับ มาครับสาว2คะแนนครับวันนี้แบตมาเต็มครับขอบอก ที่เบอร์14ครับ14ออกที่เบอร์6เบอร์6กลับที่เซนเตอร์เซนเตอร์ไถอยู่ครับ ออกมาเบอร์6ทีครับมาที่เบอร์10จับยิง3คะแนน โอ้โหตบไม่หลุดครับ ฟาวครับ เบอร์8ครับเฮจุงครับ13เบอร์13ครับเฮจุงครับฟาวครับ เวลาเหลือ5 นาที 10 วิ
รู้แล้วพี่นุ๊กได้มาจากใคร กูรู้เลยลูกศิษย์ใคร
ไม่รู้จักแว่นลิ้นไฟซะแล้ว หรือว่านุกลิ้นไฟ เก็บลูกแถมไปได้ครับ
ยัง
ก็ขอเวลานอก
ไม่เอาแล้วไม่เอา
หัวหินจะขอเวลานอกนะครับ แบบมาข้ามบอลอ๋อที่เฮียจุง เฮียจุงที่ จัสตินนะครับที่เพียวครับเพียวข้ามฟากมาให้เฮียจุงเฮียจุงข้ามบอลไปแล้ว โดนปัดเล็กน้อยครับ แบทครับ ยิง3คะแนนโอ้โหเกือบลงครับ วันนี้ แบทยิงมันเลยครับ ยิงด้วยความมั่นใจครับ ที่เบอร์10เบอร์10 10ให้เบอร์14ครับเบอร์4ให้เซนเตอร์เซนเตอร์เบอร์15โอ้โหโอ้โหโอ้โห ครับ วงในหนักอยู่ครับ กดขอเวลานอกครับบอกฟาวแล้วเรียบร้อยกดขอเวลานอกได้ครับ หัวหินขอเวลานอกครับ
นี้เคาน์เตอร์เท่าไหร่สอง